สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการฝนหลวงกันนะคะ ฝนหลวงคือโครงการที่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ทรงพระราชดำริขึ้นมาในปี 2498 ค่ะ โดยมีการใช้ความรู้ทางเคมีในการแก้ปัญหานะคะ ฝนหลวงคือกระบวนการดัดแปลงสภาพอากาศ เพื่อกระตุ้นให้เกิดฝนตก โดยใช้สารเคมีโปรยขึ้นไปในก้อนเมฆค่ะ เพื่อทำให้ละอองน้ำในเมฆจับตัวกันและตกลงมาเป็นฝนค่ะ และก็ยังเป็นที่ยอมรับในระดับสากลอีกด้วยค่ะ จุดประสงค์ของโครงการนั้น จะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งของเกษตรกร เพิ่มน้ำต้นทุนให้เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำ ลดหมอกควันหรือฝุ่นละอองในบางพื้นที่อีกด้วยค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำฝนหลวงนะคะ ก็จะมี 3 ขั้นตอนดังนี้
ขั้นตอนที่1นะคะคือขั้นก่อกวน ขั้นก่อกวนเนี่ยคือการโปรยสารเคมีคลายความร้อนนะคะ มีที่ใช้นะคะคือแคลเซียมคลอไรด์ค่ะหรือว่าโซเดียมคลอไรด์
มีที่ใช้ ส่วนขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนก็คือ ทำให้ไอน้ำในอากาศเนี่ยบวกกับเกลือจะกลายเป็นเมฆ ขั้นตอนที่1ในอากาศนะคะต้องมีความชื้นสัมผัส
มากกว่า 60%
มากกว่า 60% ค่ะ ขั้นตอนที่2โปรยโซเดียมคลอไรด์ในระดับ 7,000 ฟุตค่ะ ขั้นตอนที่3ไอน้ำในอากาศจะมาก่อผลึกตัวและก่อตัวเป็นเมฆค่ะ
ก่อตัวเป็นเมฆในระดับ 7,000 ถึง 10,000 ฟุตค่ะ ขอบคุณค่ะ
2. ขั้นตอนเลี้ยงให้เมฆโต หรือขั้นเลี้ยงให้อ้วนนะคะ คือการกระตุ้นให้ก้อนเมฆที่ก่อตัวแล้วมีการพัฒนาให้หนาแน่นและขนาดใหญ่ขึ้น โดยโปรยสารเคมีที่ดูดความร้อน เช่น ยูเรีย แอมโมเนียมไนเตรต น้ำแข็งแห้ง หรือแคลเซียมคลอไรด์ เพื่อเร่งการกลั่นตัวของหยดน้ำในเมฆ ทำให้เม็ดน้ำเจริญเติบโตเร็วขึ้นจนมีขนาดเพียงพอที่จะรวมตัวและตกลงมาเป็นฝน วิธีการนะคะคือ 1. เพิ่มความร้อนโดยใส่แคลเซียมคลอไรด์เพื่อให้เมฆใหญ่ขึ้น 2. ยอดเมฆยกตัวถึงความสูง 15,000 ฟุต 3. ภายในเมฆเกิดการกลั่นตัวของไอน้ำ รวมถึงการรวมตัวของเม็ดน้ำ จุดประสงค์นะคะของขั้นตอนการเลี้ยงให้เมฆโตนะคะ คือทำให้ก้อนเมฆมีขนาดใหญ่พอที่จะตกฝน สารเคมีที่ใช้นะคะจะมียูเรียและก็แอมโมเนียมไนเตรต เพิ่มความจุในเมฆช่วย ให้หยดน้ำเล็กๆจับกันเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่
3นะคะ โจมตีแบบแซนด์วิชหรือว่าแบบเมฆอุ่นค่ะ วิธีทำนะคะ 1 เติมโซเดียมคลอไรด์ที่ยอดเมฆนะคะ เติมยูเรียบวกน้ำแข็งแห้งที่ฐานเมฆค่ะ ในระยะเครื่องบินทำมุม 45 องศานะคะ 2 ปริมาตรเม็ดน้ำหนาแน่นขึ้น กลุ่มฝนเริ่มเคลื่อนตัวสู่พื้นที่เป้าหมายนะคะ 3 เติมน้ำแข็งแห้งใต้ฐานเมฆ เร่งให้ฝนตก ทำให้พื้นที่เย็นขึ้นน้ำจะได้ไม่ระเหยก่อนที่จะตกถึงพื้นดินนะคะ การโจมตีนะคะ เพื่อให้เกิดฝนเริ่มจากการโปรยเกลือที่ยอดเมฆเพื่อสร้างแกนควบแน่นให้เม็ดน้ำก่อตัว ขณะเดียวกันจะโปรยยูเรียและน้ำแข็งแห้งที่ฐานเมฆค่ะ 1. ปล่อยซิลเวอร์ไอโอไดด์นะคะ 2. เกิดผลึกน้ำแข็งแล้ว 3. ผลึกน้ำแข็ง ร่วงมาเจอเม็ดน้ำชั้นเมฆอุ่นค่ะ การโจมตีแบบเมฆเย็นนะคะ ก็คือเอาเครื่องบินปล่อยสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ เข้าไปในเมฆที่มีหยดน้ำเย็นยิ่งยวด สารนี้จะไปเป็นแกนให้หยดน้ำรวมตัวกันกลายเป็นผนึกน้ำแข็ง พอผนึกร่วงลงมาเจออากาศอุ่น ก็ละลายเป็นเม็ดฝนลงสู่พื้นค่ะ
การโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิชนะคะ คือการยิงพร้อมกันทั้งเมฆอุ่นและเมฆเย็น ฝั่งเมฆอุ่นนะคะ จะใช้เครื่องบินโจมตีในมุม 45 องศา ส่วนเมฆเย็นนะคะ ใช้เม็ดเกลือเย็นกระตุ้นการรวมตัวของหยดน้ำ พอสองพลังทำงานพร้อมกันเมฆก็หนา หยดน้ำก็โต ผลลัพธ์นะคะที่ได้ก็คือฝนตกหนักขึ้น มากๆ